Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับ cast เกม stream เกมนะครับด้วยเจ้าตัว iPad หรือว่ามือถือ Android หรือว่า iPhone ด้วยเครื่องเดียวนะฮะท่านผู้ชมใครที่ใช้Android ตั้งแต่เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับสำหรับวิธีนี้นะเราจะ cast เกม stream เกมด้วยแอปเจ้าตัวที่มีชื่อว่า CameraFi Live นะท่านผู้ชมนะ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราไปที่เจ้าตัว Play Store ของเราก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะไป Play Store ของเรานะนี่พี่จะทำการเข้าไปที่ Play Store ของพี่เองนะครับจากนั้นนะครับก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่านะครับ CameraFi Live นะหรือว่ากดคลิกลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้นะผมจะทิ้งลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไปให้เนาะ CameraFi Live นี่จะขึ้นมานะครับ CameraFi Live นะ ตัวนี้นะครับนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะแดงๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นกดติดตั้งไปเลย โอเคนะครับท่านผู้ชมนะหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ทำการกดเปิดได้เลยนะครับ นี่เปิดได้เลยนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นแอปหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการแบบว่า ลงชื่อเข้าใช้นะให้เรียบร้อยนะฮะมันจะมีในส่วนของเข้าสู่ด้วย Google นะครับหรือเข้าสู่ด้วย Facebook หรือเข้าสู่ด้วยระบบอีเมลอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมจะทำการแบบว่าเข้าสู่ด้วยรหัส Google เนาะท่านผู้ชมนะมันจะได้ง่ายนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ให้กดนะครับติ๊กข้าพเจ้ายอมรับนะครับแล้วกดถัดไปได้เลยนะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทดลองใช้ฟรี 1 เดือนนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราจะไม่ทดลองใช้ฟรีอะไรนะครับ เราจะกดคำว่าไม่ขอบคุณไปเลยนะครับ แล้วก็กดใช่ดำเนินการต่อนะฮะ แล้วก็รอมันเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็กดลงทะเบียนให้ครบนะครับ แล้วก็กดคำว่าเริ่ม CameraFi Live ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็สามารถที่จะพลิกจอได้แบบนี้ก็ได้นะครับ มือถือใครก็พลิกได้ก็จะพลิกไปเองอัตโนมัตินะครับ ของผมมันพลิกไม่ได้แล้วมันเป็นแนวตั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราต้องการที่จะ stream เนาะท่านผู้ชมเนาะเราก็เลือกก่อนนะครับว่าเราจะ stream ไปที่แพลตฟอร์มอะไรนะฮะก็เลือกก่อนเลยนะครับ สามารถส่งภาพไปที่OBS ก็ได้นะครับ หรือว่า stream ไปที่ YouTube Facebook Twitch อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือว่า Custom RTMP นะ ไปที่เว็บต่างๆได้นะครับ หรือว่ากดบันทึกหรือการอัดก็ได้ อันนี้ผมจะไม่สอนวิธีการสำหรับการบันทึกนะ เพราะว่าบันทึกมันทำได้ง่ายๆนะครับเราจะมาสอนในส่วนของการ cast เกมนะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับเลือกนะครับคำว่าหน้าจอนะ กดหน้าจอครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกนะครับแพลตฟอร์มที่เราต้องการที่จะ stream ไปนะ สมมุติว่าพี่นี่ต้องการที่จะ stream ไปที่ Facebook นะพี่ก็จะเลือก Facebook เนาะ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราต้องการ stream ไปที่ไทม์ไลน์หน้าโปรไฟล์ของเราปกติ หรือว่าจะไปที่กลุ่มก็ได้หรือไปที่เพจก็ได้อันนี้แล้วแต่นะ ผมจะไปที่ในส่วนของหน้าFacebook ผมปกตินะครับนี่พอผมกดติ๊กปุ๊บนะฮะมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะท่านผู้ชมนะเราก็ทำการแบบว่ากดคำว่า start นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คุณต้องได้รับอนุญาตด้านล่างนี้ก่อนนะครับ ก็กดตกลงไปเลย ปุ๊บแล้วกดคำว่าใช้ขนาดใช้งานแอปนะ ให้แบบว่า สามารถที่จะใช้กล้องได้นะครับ กดขณะใช้แอปนะ แล้วก็อนุญาตให้ CameraFi Live บันทึกเสียงไหมกดขณะใช้แอป แล้วก็อนุญาตให้ CameraFi Live เนี่ยค้นหาชื่อเชื่อมต่อระบุตำแหน่งไหมก็กดอนุญาตไปให้หมดนะครับ กดแจ้งเตือนกระดิ่งไหมกดอนุญาตครับ กดอนุญาตให้ CameraFi Live เข้าสู่รูปภาพวิดีโอหรือเพลงและเสียงในอุปกรณ์นี้ไหมกดอนุญาตฮะ กดอนุญาตให้หมดนะ จากนั้นก็กดคำว่าการอนุญาตนะครับแบ่งปันสิทธิ์นะตรงนี้ จากนั้นนะก็เลื่อนหาคำว่า CameraFi Live นะครับ เห็นไหม CameraFi Live อยู่ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเปิดไว้แบบนี้แล้วก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับ มันก็จะกลับมาที่แอปของเราเลยนะ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นปุ่มไลค์ขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมปุ่มไลค์นะด้านบนนะฮะจากนั้นเราก็จะกดพลิกมานะครับ เราต้องการ stream ไปที่ไหนนะ สมมุติว่าเรา จะต้องการที่จะ stream เกมในส่วนของเจ้าตัวเกม Call of Duty นะ สมมตินะ Call of Duty นะครับ ผมก็จะเข้าเกม Call of Duty ไป หรือว่า Free Fire หรือว่า Minecraft ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ พี่จะเข้าไปในส่วนของ Minecraft แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมจะเห็นเจ้าตัววงกลมตรงนี้เห็นไหม กดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นหน้าต่างหน้าตา interface ในการแบบใช้งานอะไรต่างๆนะฮะ ก็ให้เรานะครับไปเลือกที่คำว่ากล้องก่อนนะ ถ้าเราต้องการที่จะเปิดกล้องนะครับให้เห็นหน้านะ ก็กดคำว่ากล้องได้เลยฟึบนะครับ มันก็จะขึ้นกล้องแบบนี้มาเห็นไหมเห็นไหมกล้องเล็กๆของผมขึ้นมาแล้วผมสามารถที่จะขยายได้นะ นี่ขยายมันได้นะครับนี่เห็นไหมกดตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มให้ขยายอยู่ นี่ขยายอย่างนี้ได้เลยนะฮะ โอ้ แหลมเปรี้ยเลย จากนั้นนะครับกดติ๊กที่ตรงนี้ก็ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเปิดเมนูขึ้นมานะครับถ้าอยากจะปิดกล้องก็กดปิดไปแบบนี้ได้เลย ถ้าอยากจะเปิดก็กดเปิดอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะฮะจากนั้นนะครับก็กดในส่วนของoverlay นะครับ overlay นี่คือเป็นลิงก์ donate นะนี่ overlay นะ overlay นี่เราต้องการที่จะปักลิงก์ donate อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ เราไปก๊อปมาได้เลยนะครับ มันจะขึ้นจอเองอัตโนมัตินะ อันนี้เครื่องเดียวจบจริงๆนะครับผมก็จะกดที่ กล้องเว็บแคมผมอีกรอบหนึ่งเพราะมันเป็นการกดเปิดนะ หรือว่ากดเจ้าตัวรูปวงกลมคำว่าไลค์ก็ได้ถ้ามันขึ้น แล้วก็ไปในส่วนของฟันเฟืองนะฮะ ฟันเฟืองตรงนี้สำคัญนะครับ แต่ผมขออนุญาตนะครับ กดย้อนกลับก่อนแล้วก็ปิดตรงนี้ก่อน ปิดในส่วนของกล้องก่อนนะฮะ ผมจะไปที่ฟันเฟืองนะครับ จากนั้นครับตรงนี้สำคัญนะ นี่ ให้ดูนะครับในส่วนของคำว่าช่องตรงนี้นะครับ เราต้องการ stream ไปที่ไหน อย่างที่เราบอกนะครับ ว่าเราต้องการ stream ไปที่หน้าโปรไฟล์หรือว่า เพจ Facebook ของเราก็เลือกไปให้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็หัวข้อตรงนี้เราต้องตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อได้เลยตรงคำว่าหัวข้อตรงนี้นะครับ กดติ๊กขึ้นมานะครับ แล้วผมจะตั้งคำว่า test นะ test กดตกลง ความเป็นสาธารณะหรือว่าความเป็นส่วนตัวนะตรงนี้นะครับ ติ๊กขึ้นมาเป็นสาธารณะโอเคถูกต้องแล้ว ความบันเทิงประเภทนะครับ กดติ๊กมาจะให้เป็นเกมหรือความบันเทิงก็ได้ ผมจะให้มันเป็นเกมนะครับ กดตกลง แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นี่ตรงนี้นะความละเอียดตรงนี้สำคัญนะความละเอียดมันจะมีให้เลือกนะครับเห็นไหมมีในส่วนของ 480 720 Full HD 1000 ผมแนะนำนะครับให้เลือกเป็น Full HD 1000นะครับสำหรับใครที่มีมือถือราคา 10,000 ขึ้นไปนะส่วนใครที่มีมือถือราคาต่ำกว่า 10,000 ให้เป็น 720p นะครับอันนี้ผมเลือกเป็น 1080p เนาะ จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะผมจะเลือก frame rate ตรงนี้นะครับนี่ให้เป็น 30 frame rate นะฮะโอเคถูกต้องแล้วคุณภาพนะครับตรงนี้นะครับให้มันเป็นในส่วนของสูงหรือว่ากลางก็ได้อันนี้แล้วแต่นะของผมจะเป็นสูงพิเศษแล้วกันนะเพราะว่ามือถือผมแพงหรือว่าแท็บเล็ตผมค่อนข้างแพงนะใครที่มีมือถือราคา 10,000 ขึ้นไปก็เอาเป็นสูงพิเศษนะครับเรากดตกลงนะครับจากนั้นนะครับบันทึกวิดีโอตรงนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะสัดส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับอันนี้ส่วนต่อมานะครับตรงนี้สำคัญนะครับคำว่าเสียงนะตรงนี้นะ ที่มาไมค์ตรงนี้นะครับกดติ๊กขึ้นมา มันจะมี2อย่างไมค์กับเสียงภายในแล้วก็ไมโครโฟนและเสียงภายในให้เลือกคำว่าไมค์และเสียงไมโครโฟนเสียงภายในนะ อันที่3นะครับแล้วก็กดตกลง แล้วกดตกลง นี่มันจะมีคำว่าเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชมนะ กดเริ่มได้เลยฟึบ เห็นไหม อันนี้ส่วนต่อไปนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องทำอะไรมันแล้วนะครับ โอเคเนาะจากนั้นก็กดย้อนกลับได้เลย แล้วผมก็จะกดไอ้รูปคำว่าไลท์นะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งฟึบเพื่อเช็คดูนะเช็คเสียงดูก่อนนี่กดคำว่าเสียงนะเมื่อกี้นี้เห็นไหมเสียงปกติไหมเสียงภายในก็คือเสียงภายในตัวเกมนะเสียงไมค์ก็คือเสียงที่เราพูดนะครับไมค์เสียงที่เราพูดมันจะไปเข้าเครื่องเนาะแล้วก็เสียงภายในก็คือเสียงตัวเกมนะครับผมแนะนำนะเวลา cast เกมให้ใช้หูฟังนะครับแล้วเสียงไมค์เนี่ยต้องดังกว่าเสียงเจ้าตัวเกมหรือว่าเสียงภายในนั่นเองนะครับบรรทัดที่2ผมแนะนำให้ตั้งค่าไว้แค่ครึ่งเดียวนะครับตรงนี้ก็ตั้งในส่วนนี้ไว้นะครับท่านผู้ชมนะประมาณนี้เลยนะฮะ นะครับเสียงนี่เสียงที่เรากำลังพูดนะเสียงที่มันขึ้นมานะฮะโอเคทีนี้ผมก็จะกดย้อนกลับไปนะครับแล้วกดเข้าเกมปึ๊บนะครับนี่ จากนั้นนะครับส่วนต่อมานะถ้าเราจะปรับตั้งอะไรทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเราก็มาเล่นเกมกันได้เลยนะครับผมจะเริ่มทำการกดเปิดเสียงหน่อย จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะผมจะกดที่คำว่าไลท์ตรงนี้นะครับขึ้นมา1ครั้งนะครับแล้วก็ไปกดที่คำว่า go นะท่านผู้ชมนะกดที่คำว่า go นะครับผมขออนุญาตเปิดกล้องก่อน1อันฟึบไปอย่างนี้นะครับจากนั้นก็กดที่คำว่า go จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะเลือกแนวตั้งแนวนอนอะไรให้เรียบร้อยนะครับจริงๆก็ไม่ต้องอะไรแล้วแหละตรงนี้ก็เป็นในส่วนของหัวข้อนะเราสามารถตั้งได้นะครับขณะนี้นะฮะแล้วผมตั้งไว้เป็น test เลยถูกต้องแล้วนะครับโอเค จากนั้นก็กดคำว่าสร้างได้เลยนะครับกดคำว่าสร้างขึ้นมาฟึบแล้วกดคำว่าเริ่ม นี่นะมันกำลัง start broadcast start อยู่นะครับ โอเคอันนี้ผมกำลัง test อยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะทีนี้เราลองเล่นกันดูนะครับเราลองเล่นกันดู ฟับฟับเห็นไหม ทีนี้เราก็สามารถที่จะ stream ได้แล้วนะคนดูนะเราก็ไปเช็คได้นะครับในมือถือในอะไรของเรานะครับเช็คได้นะว่าตอนนี้มันกำลัง เล่นอยู่ไหมนะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมก็จะลองเปิด test ให้ดูนะว่ามันไลฟ์อยู่ไหมนี่ประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ผมกำลังมีคนดูอยู่นะครับ2คนนะเห็นไหม มีคนดูอยู่นะครับ นี่เห็นไหมขึ้นแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะเจ้าตัวแอป CameraFi Live นะฮะก็เป็นประมาณนี้เลยที่ทุกคนเห็นเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ ส่วนเราต้องการที่จะหยุดสำหรับการไลฟ์เนี่ยทำยังไงนะครับก็กดไปที่รูปเว็บแคมของเราหรือว่ารูปวงกลมสีแดงๆของเราก็ได้นะครับกดไปทีหนึ่งฟึบแล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้เนาะมันจะมีคำว่า stop อยู่นะครับกดคำว่า stop ได้เลยนะครับstop กดทีหนึ่งปึ๊บแล้วก็กดคำว่าคุณต้องการสิ้นสุดการออกอากาศหรือไม่กดตกลงนะฮะ อันนี้เป็นการหยุดนะครับหยุดแล้วเรียบร้อย นี่เห็นไหมพอหยุดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับตรงนี้มันจะถูกตัดการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยเลยนะใน Facebook ของผมเนี่ยเห็นไหม แรมไหมจากนั้นเราสามารถที่จะกดปิดได้เลยนะครับกดปิดได้เลย ส่วนต่อมานะครับที่เป็น YouTube นะท่านผู้ชมนะให้เรานะครับทำการเลือกคำว่าหน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับติ๊กเลือกหน้าจอตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เลือกคำว่า YouTube นะ นี่จากนั้นก็เข้าGmail YouTube ของช่องเราได้เลยนะฮะแต่ผมจะทำการเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็กดคำว่าอนุญาตให้เรียบร้อยนะกดคำว่าอนุญาต นี่จากนั้นก็กดคำว่า start ได้เลยนะฮะ ฟึบอันนี้จะเป็นโฆษณานะครับก็ออกได้เลยนะครับดูหรือว่าดูให้จบนะฮะ จากนั้นนะเราก็ทำการเข้าเกมของเราเลยนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ผมเล่นเกม Minecraft อยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมจะเห็นเจ้าตัววงกลมตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นตัวแบบว่าไว้ปรับตั้งต่างๆนะครับเวลาเราไลฟ์นะเราก็กดติ๊กขึ้นมาครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็ไปที่คำว่ากล้องนะฮะตรงนี้นะครับเห็นไหมเราสามารถที่จะปรับตั้งกล้องได้นะเห็นไหมเล็กๆแบบนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถขยายได้นะไปที่มุมนะครับเห็นไหมมุมเราขยายมันได้นะครับ แป๊บนึงนะกดปุ๊บขยายนี่มุมลากได้เลย ลาก ความใหญ่ของกล้องได้เห็นไหม โอเคประมาณนี้นะจากนั้นนะครับเราก็ไปที่คำว่า overlay นะ overlay นี่คือ นำลิงก์อะไรต่างๆมาได้นะเห็นไหมนำลิงก์อะไรต่างๆมาได้อย่างเช่นลิงก์ donate ผ่านทิปมงทิปมีอะไรพวกนี้สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ กดรีซูมมาปึ๊บถ้าเราต้องการที่จะเปิดควบคุมต่างๆนะถ้าเราเปิดกล้องอยู่นะเราก็กดเปิดติ๊กขึ้นมาได้เลย อยากปิดกล้องก็กดได้นะครับปิดกล้องตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมจะไปที่ส่วนตั้งค่าต่างๆนะครับเราไปที่ฟันเฟืองนะฮะท่านผู้ชม จากนั้นนะครับเราเลือกช่องก่อนนะช่องในส่วนของ YouTube เรานะครับเลือกช่องให้ถูกนะเห็นไหมตรงนี้นะครับกดติ๊กเลือกช่องขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราก็ใส่ช่องอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับอีเมลที่เราต้องการลงชื่อเขาใช้เกี่ยวกับช่องนะท่านผู้ชม จากนั้นนะครับเราก็ใส่หัวข้อคำบรรยายตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมนี่ตรงนี้คำว่าหัวข้อนะครับเราก็ตั้งได้นะว่าต้องการให้มันเป็นอะไรยังไงนะครับอันนี้เกม broadcast นี้ผมตั้งไว้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปตั้งอะไรต่อนะครับแล้วก็เพิ่มคำบรรยายได้นะครับนู่นนั่นได้หมดเลยนะครับ จะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับประเภทก็ให้มันเป็นเกมไว้นะถ้าเราจะ cast เกมนะครับ ก็แค่นั้นแหละ tag เราก็ใส่ได้นะความหน่วงต่ำไว้เลยนะครับรายละเอียดความละเอียดตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญนะความละเอียดแนะนำนะครับใครที่มีมือถือราคาประมาณ 10,000 ขึ้นไปนะครับก็แนะนำให้เป็น Full HD เนาะส่วนใครที่มีราคามือถือหรือมือถือราคาต่ำกว่า 10,000 ก็ให้ใช้ในส่วนของ 720p นะเห็นไหม 720p ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะอันนี้ของผมเป็นมันแรงอยู่แล้วเนาะเป็น Samsung Galaxy Tab S8 นะก็ใช้เป็น 1080p ตรงนี้นะครับแล้วก็ frame rate ให้เป็น 30 เฟรมนะครับหรือว่า 60 เฟรมก็ได้นะครับบน Facebook เนี่ย บนเจ้าตัว YouTube เนี่ยแนะนำให้เป็น 60 เฟรมดีกว่าเนาะจะได้ลื่นๆนะครับ60 เฟรมเนี่ยอาจจะต้องจ่ายรายเดือนนะแต่ผมก็แนะนำว่าไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับเราก็ใช้แค่ 30 พอนะครับ ใช้แค่ 30 พอนะครับคุณภาพสูงนะครับตัวนี้คุณภาพนะแนะนำให้เป็นสูงพิเศษนะสำหรับใครที่มีมือถือนะครับหรือว่าโทรศัพท์ที่แรงประมาณราคา 10,000 บาทขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นสูงพิเศษนะถ้าต่ำกว่านั้นก็แนะนำให้เป็นกลางพอนะครับแล้วก็ ตัวแปร bitrate อะไรพวกนี้ไม่ต้องใช้นะครับ จากนั้นนะครับส่วนมาต่อมานะครับคำว่าเสียงตรงนี้นะ แนะนำนะครับให้กดติ๊กขึ้นมาที่มาเสียงตรงนี้นะครับให้เลือกคำว่านะครับไมโครโฟนและเสียงภายในตรงนี้นะครับแล้วก็กดตกลง จากนั้นกดตกลงปึ๊บนะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาได้เลยนะครับเลื่อนลงมาได้เลยไม่มีอะไรแล้วล่ะเนาะท่านผู้ชมนะสำหรับตรงนี้นะครับแล้วกดย้อนกลับนะครับ ฟึบ เห็นไหมมันจะเข้ากลับมาแบบนี้เลยคือเราอยู่ในหน้าเกมนะจากนั้นเราก็ทำการเข้าเกมของเราให้เรียบร้อยซะนะท่านผู้ชมมาแล้ววู้ฮู้นะฮะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการไลฟ์เลยนะท่านผู้ชมนะก็ไปกดที่คำว่าไลฟ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ก่อนนะจะเปิดกล้องก็ได้นะครับผมจะทำการเปิดกล้องขึ้นมาฟึบครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นก็กดคำว่า go ได้เลยนะมันจะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถตั้งชื่อผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับตั้งเลยอันนี้พี่ตั้งไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็สาธารณะนะครับตั้งไว้เป็นสาธารณะนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับสำคัญนะคนเขาจะได้เห็นเรานะครับเวลาเรา stream นะครับจากนั้นก็กดคำว่าสร้างได้เลยนะฮะกดเริ่มเลยนะครับจากนั้นมันก็จะโหลดนะครับสำหรับ เขาเรียกว่าเข้าไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube นะฮะท่านผู้ชม นี่กำลัง broadcast นะกำลังส่งสัญญาณนะครับ แนะนำให้ใช้อินเทอร์เน็ตแรงๆหน่อยนะ นี่นะฮะมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เรา stream ไปแล้วนะครับนี่ผมกำลังเช็คอยู่นะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ดู
นี่นะฮะมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เรา stream ไปแล้วนะครับนี่ผมกำลังเช็คอยู่นะ
นี่เห็นไหม stream ขึ้นมาแล้วนะครับเสียงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็สามารถที่จะ stream ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะตามปกติเราเลยนะฮะ มาแล้วเราจะลอง stream ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมฟึบเล่นไปได้เลยนะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราจะ stream ได้นานขนาดไหนนะ อันนี้อยู่ที่เรานะครับ เออ วู้ฮู้โคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายเลยพี่นะฮะ จากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดในการที่จะ stream นะท่านผู้ชมนะก็กดติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กขึ้นมานะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะลืมบอกนะครับ เราต้องปรับเสียงด้วยนะ ตรงคำว่าเสียงตรงนี้นะครับ แนะนำนะให้ปรับให้ balance ได้อย่างนี้นะ อันบนนะครับให้ปรับเกือบเต็มนะ อันที่2เนี่ยให้ปรับแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าประมาณนี้ก็ได้ใกล้ ๆ กันพอนะครับแค่นั้นแหละแล้วกดย้อนกลับนะครับ ถ้าเราต้องการหยุด stream นะก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ เว็บแคมของเราก็ได้นะครับเห็นไหมตรงนี้ที่ผมกดมาหรือว่ากดไปที่กลมๆแดงๆนะท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นอยู่หน้าจอนะครับถ้าไม่มีกล้องนะมันจะเป็นกลมๆแดงๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม เออเรากดได้นะครับเป็นตัวควบคุมนะแล้วกดคำว่า stop ได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะหยุด stream แล้วกดตกลง ดูนะ มันจะหมุนนะครับ เป็นการยกเลิก stream นะ นี่รอดูในช่องนะเห็นไหม อันนี้ดูนี่ผมดูใน YouTube อยู่นะ นี่เห็นไหมมันก็จะสัญญาณมันก็จะหลุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วกดปิดได้เลยนะฮะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการ stream เกมขึ้นเจ้าตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็ YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ สามารถใช้วิธีการนี้ได้เลยผ่านเจ้าตัวแอป CameraFi Live นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับก็ลิงก์ลงอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ หรือบอกนะครับว่ามันใช้ได้แค่ในส่วนของมือถือฝั่ง Android นะที่เป็น Android 10 ขึ้นไปนะ แนะนำ Android 10 ขึ้นไปใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแท็บเล็ตแบบผมนะครับ แท็บเล็ตของผมเป็น Samsung Galaxy Tab S8 นะ เป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะฮะ หรือว่าเป็นมือถือก็ได้นะครับ มือถือ Android นี่ใช้งานได้เลยตั้งแต่ Android 10 11 12 13 นี่ใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไปโหลดกันได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อน bye จ้า